สวัสดีค่ะพี่น้อง สุภูสุคนค่ะ ทั้งไก่ทั้งไก่จ้ะพี่น้องมาเด้อจ้ามาเด้อกินข้าวกับแจ่วบักเขียจ้ะตำบักเขียปูปลาร้าตำบักเขียค่ะตำบักเขียสดค่ะพี่น้อง กระทอดปลานิลจ้า แล้วก็มีหอมแดงกระเทียมแหน่นิดหน่อยจ้ะมาแอม แล้วก็มีผักหนอกผักอันนี่สลัดนะคะพี่น้องยายต่อมบ่ทันไปเอาออกมา ยายไปเอาออกมากินแอมจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อสุผู้สุคนค่ะทั้งต่างประเทศสปปลาวเมืองไทยเฮาสุผู้สุคนค่ะพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อมามากินข้าว กับตำบักเขียปูปลาร้าค่ะพี่น้องเกลือสดจ้าปลานิลจ้าปลานิลทอดมาแซ่บๆนำกันจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะมากินกันเลยค่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อผู้ใดเคยกินบ่น้อ <laughs> ตำบักอันเขีย ตำบักเขียอันอิหยังก็ นั่นบ้านเฮาแหมบักเขียกรอบ ตำปูปลาร้า กินกับทอดปลานิลค่ะ มามาค่ะลงมือกันเลย เว้าหลายยายห่างพี่น้องเอ้ย กากหิน ตกใจอ่ะ หมาอัน หมาไอ้ตุน อันนี้ทอดค่ะพี่น้องตัวละสามสิบบาท มากัดพี่สาว เมื่อกี้เนี่ย กลับไปโรงพยาบาลแล้ว หมามัดไว้ ลืมค้างยางไปใกล้มัน อืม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  <laughs> วาซาบิ กินออกดังหินหิน อืม อืม แสง แสงมาจากหลังบ้าน แสงช่องลมค่ะพี่น้อง อืม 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 หลานเอิ้นหายายหายา แม่จ๋าแม่จ๋า ไปโรงพยาบาลกัน หยิบลายแผลเนาะหมาตัวบางใหญ่กัดเนาะ กัดแล้วฟัดพร้อม เห็นแล้วบ่ล้ม หมาน้องซ้ายเลี้ยงไว้นะห้อง ผักนอก อืม แซ่บตัวละค่ะพี่น้องตำเคียก็ได้ จะเฮ็ดขนมเส้นกินไม่ได้ก็บ่ได้เฮ็ด ยากหลาน กระเทินหลานแอว อืม กระเทียม มุนไหล หยิบไปได้ อืม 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 ขอโทษนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวผ่านไปผ่านมาก็มาเด้อจ้ามาเด้อแวะกินข้าวนำยายต่อม อืม ตำมะเขือกรอบ ใส่ปูปูปลาร้า ตำปูปลาร้ามะเขือกรอบ เป็นจั่งใดก็บ่สอดคล้องเนาะ เมนูใหม่ ไปกินเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ ยายต่อมก็จำมาจากเพิ่นแหละ กับปลานิลทอด มันเข้าห่อ เข้าห่อเจ้าของขายเรียมา <coughs> ปลานิลซื้อเพิ่น เพิ่นปลานิลทอดมาเลยค่ะ อืม แซ่บอีหลีอีหลอพี่น้องเอ้ย กระเทียมแอมหอมแดงแอม อืม ปลาตัวหนึ่งกินหมดผู้เดียว อืม ที่ขวมสองเที่ยว พาเข้าก็ได้ อืม <coughs> เอาละค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายต่อมกะขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆในเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาให้กำลังใจยาย ขอให้ บุญค้ำบุญชูขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ ให้เจอพบแต่สิ่งดีๆทรัพย์สินเงินทองก็ให้ไหลมาคือน้ำนี่เด้อค่ะเด้อหลั่งมาอย่าขาดสายค่ะ